เวลาคุณรู้สึกคุณทำมาหากินไม่ได้ คุณล้วงไปในกระเป๋าตังค์คุณเราไม่มีตังค์เลยนะครับค่าข้าวค่าก๋วยเตี๋ยวนี้เปิดที่ชามละ70เกาเหลาเนื้อ100แล้วอย่างเงี้ยเวลาคุณท้อแท้เวลาคุณไม่มีตังค์คุณเปิดโทรทัศน์เห็นหน้าแพทองธารนี่แหละความหวังของฉัน เห็นคุณอิงเดี๋ยวเรารวย
แต่ยังไม่เห็นภาพที่ประชาชนจะนึกออกได้ว่าถ้าวันนี้คุณเท้งมาเป็นนายกเนี่ยสถานการณ์มันจะเป็นแบบไหนถูกไหมครับนโยบายทางเศรษฐกิจที่แตกต่างโดยชัดเจนกับเพื่อไทยเป็นอย่างไรผมอยากให้มีการแข่งขันที่ดุเดือดผมอยากให้มีการแข่งขันที่เข้มข้นแต่การแข่งขันเหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเรายังอยู่ในกติกาที่บิดเบี้ยวแบบนี้
กลับไปสู่เรื่องคุณแพทองธารเอาอยู่หรือเอาไม่อยู่เนี่ยผมว่าประเด็นหนึ่งคือว่า เวลาเราบอกว่าประเทศไทยมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเพราะโลกมันมีเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยผมว่ามันก็ต้องไปดูในข้อเท็จจริงครับว่า แล้วในคือเศรษฐกิจโลกที่ไม่ดีมันเหมือนข้อสอบที่ทุกคนเจอกันนะครับแต่ในข้อสอบที่ทุกคนเจอกันเนี่ยมันก็จะมีทั้งคนที่สอบได้ดีและสอบได้แย่บังเอิญผลสอบของประเทศไทยรัฐบาลนี้ในข้อสอบโลกที่ทุกโลกทุกประเทศในโลกเจอเรื่องเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยผลสอบของประเทศเรามันดันแย่ไง
ค่ะ
นับ GDP เราต่ำที่สุดในอาเซียน นะครับอัตราการเติบโตของเราวันนี้ต่ำกว่าลาวต่ำกว่าพม่า ต่ำกว่าเขมร มันเป็นไปได้ยังไงครับผมคิดว่า อย่างในสมัยผมเรียนปริญญาตรีอยู่เนี่ยนะครับในทศวรรษ 2530 2540 เนี่ยประเทศไทยในยุคนั้นเนี่ยถูกถือว่าเป็นประเทศที่จะเป็น 1ใน5เสืออาเซียนเราอยู่ในระดับเดียวกับเกาหลีใต้นะครับเราอยู่ในระดับเดียวกับมาเลเซียเราอยู่ในระดับเดียวกับสิงคโปร์นะครับ
ค่ะ
เราอยู่ในระดับเดียวกับไต้หวันวันนี้พูดกับคนไทยปัจจุบันว่าประเทศไทยอยู่กับเกาหลีอยู่เกรดเดียวกับเกาหลีใต้คนไทยวันนี้ไม่จริง
ค่ะ
เกาหลีใต้แซงเราไปเยอะไต้หวันแซงเราไปเยอะแต่30 ปีที่แล้วเนี่ยประเทศไทยถูกจัดอันดับว่าเราอยู่ในคลาสเดียวกับเกาหลีใต้มาเลเซียไต้หวันสิงคโปร์
ค่ะ
คำถามคือทำไมนะวันนี้เนี่ยนะครับประเทศซึ่งเคยอยู่ในเกรดเดียวกับเกาหลีใต้วันนี้แพ้ลาวแพ้เขมรแพ้พม่าเวียดนามแล้วคำว่าแพ้ไม่ได้หมายถึงการไม่ได้เป็นการพูดเสียดสีนะครับตัวเลขเศรษฐกิจเราแพ้แล้วจริงๆอัตราการเติบโตเราแพ้แล้วจริงๆแม้กระทั่งการเติบโตของตลาดหุ้นไทยตอนนี้ตลาดหุ้นลาวโตกว่าครับ
อืม
ชีวิตผมไม่เคยผมจะได้ยินเหตุการณ์ที่ตลาดหุ้นลาวโตกว่าตลาดหุ้นไทยแต่วันนี้มันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาบอกว่าเศรษฐกิจโลกไม่ดีเนี่ยผมว่ามันเป็นข้อสอบนะครับที่มันเจอเหมือนกันหมดแต่ว่าปัญหาของรัฐบาลนี่คือในข้อสอบที่ทั้งโลกเจอเนี่ย รัฐบาลนี้ทำให้ข้อสอบที่ทั้งโลกเจอเนี่ยประเทศไทยมันได้คะแนนหลังท้ายไง
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดคำถามว่าคุณแพทองธารเอาอยู่ไหม
อืม
ผมคิดว่าแพทองธารเอาไม่อยู่แล้วก็แม้กระทั่งตัวเลขที่เราหวังว่าจะเป็น last resort ในการพยุงเศรษฐกิจไทยเป็นทรัพยากรสุดท้ายเนี่ยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ทบทวนวันนี้แม้กระทั่งตัวเลขนักท่องเที่ยวเรายังต้องทบทวนแล้วกดให้ต่ำลงจาก 3.5 ล้านล้านกดให้ต่ำลงเหลือ3ล้านล้านแล้วอย่างเงี้ยนะครับขอโทษ3ล้านไม่ใช่ 3.5 ล้านล้านอันนึงงบประมาณนะครับ 3.5 ล้านเหลือ 3 ล้านแล้วอย่างเงี้ยตัวเลขนักท่องเที่ยวถูกประเมินใหม่ให้ต่ำลงไปอีก 500,000 แล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันโอกาสที่มันจะโตมันช็อตหมดจริงๆครับตอนนี้
มันก็มีสองมุมอ่ะคนไทยก็สามารถมองได้สองมุมเหมือนกัน
ครับ
ทีนี้ผมขอเสริมประเด็นที่อาจารย์ศิโรตม์เมื่อกี้นิดหนึ่ง
ค่ะ
ผมชอบประเด็นอาจารย์มากเลยที่บอกว่า เศรษฐกิจทั่วโลกมันเหมือนข้อสอบ ความจริงตัวอย่างที่อาจารย์ยกมาเนี่ยมันน่าคิดนะครับ เพราะว่าวันนี้ถามว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจตอนนี้มันคงไม่ได้เกิดขึ้นแค่ปี 2 ปีที่ผ่านมา มันเป็นผลพวงอย่างที่อาจารย์พูดถูกเลย 30 ปีที่แล้วตอนวิกฤตต้มยำกุ้งผมก็ยังจำความได้นิดๆโอ้เป็นเสือเป็นเสือใช่ไหมผมก็เป็น generation หรือเป็นรุ่นที่เสียหายจากวังเวียนทางกฎหมายทางการเมืองที่รัฐประหารยึดอำนาจทะเลาะเบาะแว้งนะครับเข้ามาแล้วก็ไม่ก้าวหน้าไปสักทีนี่คือเหตุผลว่าทำไมรัฐบาลเพื่อไทยชุดนี้เขาถึงพยายามเน้นในสิ่งที่เป็นเรื่องเศรษฐกิจใหม่ถ้าทุกท่านติดตามข่าวท่านนายกก็เพิ่งประชุมบอร์ด
ค่ะ
AI นะครับพยายามจะบอกว่านี่ไงสิงคโปร์เกาหลีไต้หวันเขาพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาแข่งขันได้เพราะเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้บ้านเราก็มัวแต่ปลูกพืชแล้วก็นักท่องเที่ยวถูกไหมวันนี้รัฐบาลชุดนี้ก็พยายามจะปรับเปลี่ยนเศรษฐกิจให้มีความทันสมัยมากขึ้นแม้แต่สิงคโปร์มาเลเซียซึ่งเศรษฐกิจเขาอาจจะไม่ได้ตกต่ำเท่าบ้านเราแต่เขาก็มีบางอย่างซึ่งบ้านเราก็ยังไม่มีเช่นเขามีคาสิโนถูกไหมครับเขามีวิธีการดึงดูดเม็ดเงินเข้าประเทศซึ่งนี่ก็คือสิ่งหนึ่งซึ่งรัฐบาลพยายามจะทำในเรื่องของ Entertainment Complex เพราะฉะนั้นคำถามก็คือนโยบายเหล่านี้มันเป็นนโยบายที่พยายามจะทำในวันนี้เพื่อจะแก้ปัญหาที่มันวังเวียนในการเมืองเน่าๆ20 ปีที่ผ่านมาถ้าเรายังอยู่ในวงเวียนการเมืองแบบเน่าๆพยายามตีความกฎหมายไปล้มรัฐบาลบอกว่าทำนิดทำเหนียวทำหน่อยก็ผิดต้องพ้นกันทั้งยวงเนี่ยนะครับเราก็จะอยู่แบบนี้แหละแต่ถ้าเกิดเราอยากให้รัฐบาลเขาสามารถมีโอกาสในการทำการบ้านทำแสดงฝีมือได้รัฐบาลก็ต้องทำนะครับมิฉะนั้นผมอาจารย์ศิโรตม์ท่านไหนก็ต้องมาตั้งคำถามว่าท่านทำอะไรอยู่ถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราไปสร้างเงื่อนไขผิดๆเหมือนที่มันเกิดขึ้นใน 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็จะอยู่ในวงวนอย่างเงี้ยแล้วอีก 10 ปีผมอาจารย์ศิโรตม์มานั่งเจอกันอาจจะผมขาวมากขึ้นทั้งสองท่านก็บอกอ่ะแล้วเสืออยู่ไหนเสือไม่มาสักที
เสียไม่มาสักที
การเมืองวันนี้ปัญหาของรัฐธรรมนูญ60 คือมันทำให้การเปลี่ยนขั้วมันเกิดไม่ได้ ดังนั้น การเปลี่ยนขั้วมันไม่มีทางเกิด รัฐบาลก็จะเป็นการจับกันอยู่แค่ระหว่างเพื่อไทยภูมิใจไทยนะพรรคประชาชนไม่มีทางตั้งรัฐบาลได้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาไม่มีแคนดิเดตนายก
ไม่ต้องนับสมัยนี้หรอกถึงการเลือกตั้งสมัยหน้าเขาจะรวมกันได้ไหมเถอะ
ผมไม่รู้นะครับ ผมว่ามันก็ต้องไปดูปัจจัยต่างๆ เพื่อไทยเอายังไงนะครับพรรคการเมืองต่างๆเอายังไง แต่ผมว่าทุกพรรคถ้าเลือกได้ก็คงอยากจะตั้งรัฐบาลพรรคเดียวนะครับพรรคประชาชนก็บอกว่าเขาก็อยากจะตั้งรัฐบาลพรรคเดียว ผมว่าณเวลานี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในการเมืองไทยนะครับ ก็คือว่า โอกาสยุบสภาไม่ง่ายนะครับ
ค่ะ
แต่โอกาสจะเปลี่ยนนายกผมคิดว่ายังมีโอกาสอยู่ เพราะว่า
ค่ะ
ต้องยอมรับความจริงว่าผลงานของรัฐบาลมีปัญหาจริงนะครับ ความรู้สึกว่าคุณแพทองธารเป็นผู้นำประเทศวันนี้ มีกี่คนรู้สึกแบบนั้นนะครับ ที่แบบเวลาคุณรู้สึกคุณทำมาหากินไม่ได้ คุณล้วงไปในกระเป๋าตังค์คุณเราไม่มีตังค์เลยนะครับ ค่าข้าวค่าก๋วยเตี๋ยวนี้เปิดที่ชามละ70เกาเหลาเนื้อ100แล้วอย่างเงี้ย เวลาคุณท้อแท้เวลาคุณไม่มีตังค์คุณเปิดโทรทัศน์เห็นหน้าแพทองธาร นี่แหละความหวังของฉัน เห็นคุณอิง เดี๋ยวเรารวย มีใครมีความหวังแบบนี้ไหมครับ
มีไหมอาจารย์นิว
คนหาเช้ากินค่ำนักธุรกิจมีกี่คนที่เมื่อรู้สึกสิ้นหวังท้อแท้ยากจนคุณเปิดโทรทัศน์คุณเห็นแพทองธารคุณเห็นภูมิธรรมคุณเห็นอนุทินคุณเห็นธรรมนัสคุณเห็นพิชัยคนเหล่านี้สร้างอนาคตให้ลูกเรา
มี
ปัญหาคือมันไม่มี
เห็นไหม
เนี่ยซึ่งนี่คือประเด็นสำคัญที่ผมได้พูดตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่ารัฐบาลก็ต้องออกมาตอบโจทย์นี้ความน่าเศร้าใจของบ้านเราก็คือ นอกจากที่เราจะมีตัวเลือกน้อยแล้วเนี่ยตัวเลือกใหม่ที่จะขึ้นมาแทน ถามว่าวันนี้คือถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยนะครับคุณไม่พอใจตัวนายก คุณต้องมีผู้นำฝ่ายค้านที่ชัดเจน แม้จะยังเป็นนายกไม่ได้เพราะกติกาที่พิสดารบ้านเราเนี่ยแต่คุณต้องมีความน่าเลือก บอกว่าฉันอยากจะได้คุณเท้งมาเป็นนายกแทนแล้วถ้าเป็นคุณเท้งเนี่ยป่านนี้เศรษฐกิจดีแล้วคำถามคือตอนนี้พรรคฝ่ายค้านเนี่ยสามารถจะแสดงจุดความโดดเด่นตรงนั้นขึ้นมาได้ไหมพูดแบบตามตรงนะผมก็ยังเห็นว่ามันก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นถูกไหมครับคำถามคือตอนนี้เพราะอะไรเพราะการเมืองมันอึมครึมเหลือเกินเถียงกันเรื่องชั้น 14 เถียงกันเรื่องศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ก็จะสั่งอย่างนั้นอีกวันหนึ่งเดี๋ยวจะรอยุบพรรคอย่างนี้ต้องทำยังไงคุณผู้กองธรรมนัสก็สนุกเลยเอาพรรคมามันกลายเป็นการเมืองแบบที่มันไม่ควรจะเป็นน่ะถูกไหมฮะซึ่งถ้าเกิดตราบใดก็ตามที่รัฐบาลไม่สามารถมีเสถียรภาพในการบริหารงานเนี่ยไม่ต้องมาปวดหัวไอ้เรื่องกฎหมายพวกนี้โอกาสที่เขาจะทำผลงานเนี่ยเหมือนที่ท่านอาจารย์ศิโรตม์บอกเนี่ยก็จะยากมากขึ้น
ขอเรื่องเดียวที่รัฐบาลชุดนี้ทำสำเร็จครับทั้งสองท่านคุ้มไหมครับที่จะข้ามขั้วแต่ส่วนตัวคิดว่าคุ้มเพราะได้เห็นธาตุแท้ของทุกฝ่ายแล้วครับเป็นยังไงอาจารย์ว่ายังไงคะทั้งสองท่าน
อาจารย์ศิโรตม์เชิญก่อนเลย
ผมว่า ผมดูสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยหลังการเลือกตั้ง2ปีเนี่ย ประเทศเรามันควรจะได้อะไรที่ดีกว่านี้ได้ครับผมจำได้ว่าในวันที่มันมีผลการเลือกตั้งปี66มาเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าเป็นวันที่คนไทยมีความสุขมากที่สุดครั้งหนึ่งนะเพราะว่าเราอยู่ในวังวนของรัฐบาลที่ล้มเหลวนะครับมาเป็นเวลา9ปีนะครับล้มเหลวจากการรัฐประหาร5ปีหลังจากนั้นก็มีการตั้งรัฐบาลร่วมกันกับภูมิใจไทยนะครับประชาธิปัตย์นะครับรวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนาเนี่ยนะครับก็เป็นรัฐบาลที่ล้มเหลวต่ออีกจนกระทั่งมีการเลือกตั้งมันพอการเลือกตั้ง66มันเกิดเนี่ยผมว่าทุกคนมีความสุขเราคาดหวังว่าประเทศมันจะเปลี่ยนแปลงไง
ค่ะ ค่ะ
ขั้นต่ำคือมันจะต้องเปลี่ยนก็คือพวกรัฐบาลเดิมมันต้องไม่ได้เป็นรัฐบาลต่อเพราะว่าพรรคพลเอกประยุทธ์คะแนนก็หดนะครับภูมิใจไทยคะแนนก็หดประชาธิปัตย์เนี่ยย่อยยับเลยทุกคนมีความสุขนะครับแล้วกลายเป็นว่า2ปีเนี่ยคนที่ประชาชนไม่เลือกเนี่ยได้อยู่ในทำเนียบหมดเลย เปลี่ยนอย่างเดียวคือจากพลเอกประยุทธ์เป็นคุณแพทองธาร
ค่ะ
ผมว่า2ปีนี้ประเทศไทยไม่ได้อะไรเลยนะครับผมไม่ได้พูดว่าผมจะหาเรื่องด่าเพื่อไทยหรือคุณแพทองธารนะแต่ว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับประเทศนี้จริงๆนะครับค่าแรงขั้นต่ำไม่ขึ้น
ค่ะ
สินค้าเกษตรราคาตกต่ำรัฐธรรมนูญไม่ได้แก้นะครับ
ค่ะ
มีอะไรที่ มันเป็นสัญญาณบวกกับประเทศนี้ในรอบ2ปีไหมครับดัชนีการคอร์รัปชันเลวลง
ค่ะ
คุณภาพการศึกษาเลวลง GDP ต่ำลงนักท่องเที่ยวต่ำลง
อืม
อย่างเดียวที่มันดีคือ มีบางคนได้เป็นรัฐมนตรีและบางคนได้กลับบ้านนะครับซึ่งอันนั้นไม่ใช่ผลประโยชน์ของประชาชนนั้นถ้าถามผมผมคิดว่าไม่คุ้ม
ค่ะ
ต้นทุนที่ประเทศนี้แบกในรอบ2ปีนี้มันมากเกินไปเราถอยหลังลงไปเยอะมากในรอบ2ปีนี้แล้วมันเป็นการถอยหลังแบบที่
อืม
มันไม่มีสัญญาณมันจะดีขึ้น
ค่ะ
มันถอยหลัง2ปีแล้ว2ปีหลังจากนี้ผมไม่เห็นสัญญาณว่ารัฐบาลนี้จะทำให้ประเทศดีขึ้นได้
ก็เป็นข้อสังเกตที่หลายฝ่ายได้ยกขึ้นมาและผมเห็นว่ารัฐบาลก็ต้องเร่งแสดงฝีมือสร้างผลงานให้ประชาชนเห็นว่าจะตอบคำถามข้อวิพากษ์วิจารณ์ที่สมเหตุสมผลอย่างไรนะครับสิ่งที่ผมคิดว่ารัฐบาลเผชิญอยู่ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลไม่ได้เป็นคนเลือกจะเจออย่าลืมว่าพรรคเพื่อไทยต้องการแลนด์สไลด์พรรคเพื่อไทยไม่ต้องการจะมาร่วมกับคุณอนุทินพรรคเพื่อไทยไม่ต้องการมาร่วมกับรวมไทยสร้างชาติแต่พอถึงจังหวะที่จะต้องร่วมเพราะว่าสวไม่เลือกให้คุณพิธากติกาก็บิดเบี้ยวนะครับพรรคเพื่อไทยพยายามดันแล้วไม่สำเร็จผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยก็ต้องถามคำถามให้คนหลายสิบล้านคนที่เลือกเข้ามาเนี่ยว่าที่เขาเลือกพรรคเพื่อไทยมาเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะบอกฉันก็อยู่เฉยๆหรือถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาตั้งคำถามเขาว่าเราจะออกจากวงเวียนอย่างเงี้ยยังไงเพราะเราก็อยากให้ประเทศชาติพัฒนาเหมือนที่อาจารย์ศิโรตม์ตั้งคำถามไว้วิธีการจะออกได้เนี่ยผมคิดว่ามันก็ต้องกลับไปที่พื้นฐานของประชาธิปไตยคือมันต้องมีการแข่งขันกัน วันนี้มันแข่งขันกันยากเพราะกติกาไม่เป็นธรรมคุณธนาธรจะขึ้นมาแข่งขันก็ไปเอาเขาออกคุณพิธาจะแข่งขันต่อก็เอาเขาออกนี่คุณเท้งไม่รู้จะแข่งขันได้อีกนานแค่ไหนถูกไหมครับแต่ในระหว่างนี้พรรคประชาชนต้องชิงจังหวะในการพยายามบอกว่าถ้าวันนี้เราไม่ติดเงื่อนไขว่าจะต้องมีรายชื่ออยู่ในแคนดิเดตนายกเนี่ยพรรคประชาชนพร้อมจะจับมือทำงานกับใครพร้อมจะตั้งใครเป็นมาเป็นพรรคร่วมและพร้อมจะกำจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆและจะทำยังไง 1 2 3 4 5 วันนี้เราก็เห็นพรรคประชาชนสวมบทในฐานะฝ่ายค้านมืออาชีพที่ตรวจสอบแต่ยังไม่เห็นภาพที่ประชาชนจะนึกออกได้ว่าถ้าวันนี้คุณเท้งมาเป็นนายกเนี่ยสถานการณ์มันจะเป็นแบบไหนถูกไหมครับนโยบายทางเศรษฐกิจที่แตกต่างโดยชัดเจนกับเพื่อไทยเป็นอย่างไรผมอยากให้มีการแข่งขันที่ดุเดือดผมอยากให้มีการแข่งขันที่เข้มข้นแต่การแข่งขันเหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเรายังอยู่ในกติกาที่บิดเบี้ยวแบบนี้สิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำได้นะครับแล้วอันนี้ผมคิดว่าปฏิเสธยากคือเขาสามารถทำให้วันนี้คุณประวิตรอยู่ในสภาพที่ไม่เหมือนเดิมแล้วเขาทำให้คุณประยุทธ์ตอนนี้ไปอยู่อีกตำแหน่งหนึ่งก็ไม่สามารถกลับเข้ามายุ่งอะไรกับการเมืองได้โดยตรงและลูกน้องคุณประยุทธ์คุณประวิตรตอนนี้ต้องหันมาซบพรรคเพื่อไทยแล้วถ้าพรรคเพื่อไทยสามารถดำเนินการเมืองแบบนี้ได้และทำให้คนที่เคยไปสวามิภักดิ์ให้กับอำนาจที่รัฐประหารซึ่งผมกับอาจารย์ศิโรตม์เนี่ยยืนหยัดต่อสู้ด้วยกันมาเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้ผลดีเลิศเหมือนที่ผมกับอาจารย์ศิโรตม์ต้องการแต่มันเป็นการขยับเขยื้อนบางอย่างสิ่งที่ผมอยากเห็นการขยับตอนนี้คือพรรคประชาชนผมอยากเชียร์ให้พรรคประชาชนเนี่ยเปิดเกมรุกเลยครับไม่ต้องไปรอถึงวันที่คุณจะได้เป็นแคนดิเดตนายกหรอกคุณบอกมาเลยว่านโยบายที่คุณชอบใช้ว่า MOU เนี่ยคุณประกาศมาเลยแล้วคุณบอกสิว่าภูมิใจไทยก็อยากได้ไม่ใช่เหรอทำประโยชน์ให้ประชาชนมาร่วมกับเราสิ
ค่ะ
และภูมิใจไทยก็ต้องตอบว่าไม่ร่วมกับประชาชนเพราะอะไรประชาชนก็ต้องตอบว่าที่ไม่มีคนไปร่วมกับคุณเนี่ยเพราะอะไร อันนี้คือการเมืองที่ขยับไปข้างหน้านะครับแต่ถ้าเกิดเรามาสารวนกับว่าโอ้เดี๋ยววันนี้ศาลจะยุบศาลจะสั่งวันนี้ทำไม่ได้วันนี้ต้องพะวงหน้าพะวงหลังนะครับวันนี้คุณหมอวรงค์พาไปชั้น 14 โอกาสที่การเมืองมันจะขยับไปข้างหน้าก็จะยากมาก
ฟังไปฟังมาเหมือนกับว่า
เรากำลังจะเชียร์ใครอยู่ใช่ไหม
เหตุผลที่เศรษฐกิจไม่ดีเพราะพรรคประชาชนไม่มีความชัดเจนผมว่าไม่ใช่นะครับผมว่าที่ไหนก็ตามในโลกเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีมันมาจากรัฐบาลนะครับไม่ใช่มาจากการที่พรรคฝ่ายค้านทำงานไม่ชัดเจนพรรคฝ่ายค้านเขามีหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลดังนั้นถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของพรรคฝ่ายค้านมันเป็นความผิดของรัฐบาลที่บริหารไม่ได้นะครับอันที่สองคือผมเข้าใจว่าทางฝั่งเพื่อไทยเนี่ยครับหลายคนก็จะพูดทำนองนี้ว่าความสำเร็จของเพื่อไทยคือการเอาพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรออกไป
ค่ะ
ผมว่าไม่ใช่นะครับผมว่าพลเอกประยุทธ์ออกไปเพราะว่าท่านไปเป็นองคมนตรีการเป็นองคมนตรีไม่ใช่เรื่องที่พรรคเพื่อไทยทำ นะครับเรื่องพลเอกประวิตรผมว่าท่านมีสภาพแบบนี้ เพราะพยาธิสภาพนะครับ
ค่ะ
พูดตรงๆคือสังขารของท่าน
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำแล้วเราต้องไม่หลอกตัวเองว่า พรรคเพื่อไทยนะครับเป็นคนตั้งรัฐบาลโดยจับมือกับพลเอกประยุทธ์แล้วก็พลเอกประวิตรนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการเมืองที่มัน ประหลาดนะครับกระทรวงกลาโหมเพื่อไทยได้เป็นรัฐมนตรีแต่เพื่อไทยคุมกองทัพไม่ได้ไม่กล้าแตะกองทัพเพราะฉะนั้นผมว่าเพื่อไทยไม่ได้ทำอะไรในการกำจัดพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรเพื่อไทยนะครับคุณทักษิณพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรร่วมมือกันในการสกัดพรรคประชาชนได้ประโยชน์ร่วมกันแต่เพื่อไทยและคุณทักษิณไม่ได้กำจัดพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์ไปเป็นองคมนตรีไม่เกี่ยวกับเพื่อไทยพลเอกประวิตรหมดสภาพเอง